อ่ะ สวัสดีครับก่อน
กด แชร์กดกระดิ่งแล้วก็ไปด้วยกันเลย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
คุณน้องเอยาศูนย์
จะมาทำอะไร
ฟังเอ้ยกอไก่
ท่อง
ไม่ใช่ฟังนาเดือพาไป
อ้าวท่อง
ร้องเพลง
กอเกยกอไก่ก่อน
ร้องเพลง
นั่นพ่อไม่ถ่ายนะกอไก่ก่อน น้องเอครับน้องเอ5 ขวบเนี่ย
น้องเอ5 ขวบ4 บ้านครับ
จะมาท่องกอไก่ให้ฟัง
มาท่องกอไก่ให้ฟัง
หันมาหากล้องดิ อ่ะท่อง
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในดาก็ปัดกัน
คอควาย
คอควายผู
คอควายเข้านา
แปดไม่เข้าอ่ะ
คอควายเข้านา
คอควายเข้านา
คอคน
คอคนคุณฟัง
คอละคัง
ข้างฝา
งองู
ไก่กะ
จอจาน เร็ว
พอฟันจะอาจัง
ๆจอจาน
จอจานใช้ดี
ชอชิง
ชอชิงตีลัง
ชอช้าง
วิ่งหนี
ชอโซ่ ชอกระเชอ ชอกระเชอ
หมด
ชอกระเชอ
แบบนี้เต็ม
เดี๋ยวพ่อทำให้พ่อทำเอาชอกระเชอ
ชาเชยสมพัน
ทอเชอคู่
กัน
ดอผู้หญิง
โหพา
ดอชดา
เงียบเหงา
ดอชดาสวม
พัน
ตอประตัก
คนหัน
ทอฐาน
เข้ามาลอง
ทอนางมนโท
หน้าขาว
เอก็ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เอด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อืม